การเปลี่ยนแปลงเป้าหมายหรือว่าทิศทางของชีวิตก็ไม่ใช่เรื่องที่ผิดเสมอไปนะครับ เพราะว่าชีวิตของคนเราสามารถที่จะเลือกเปลี่ยนเป้าหมาย เลือกเปลี่ยนเส้นทาง เลือกเปลี่ยนทิศทางของชีวิตได้ตลอดเวลา ไม่ใช่ว่าคนเราจะตั้งเป้าหมายอะไรแล้วก็จะต้องเอาเป้าหมายนั้นให้ได้ ต้องไปถึงให้ได้ โอเค ถูกต้องละถ้าหากว่าคนเรามีเอาเป้าหมายอะไรที่มันชัดเจนแล้วเดินไปสู่เป้าหมาย อย่างมั่นคงแล้วก็สามารถที่จะทำเป้าหมายนั้นให้ เป็นของเราได้หรือว่าเดินเข้าไปสู่เป้าหมายนั้นได้เป็นผลสำเร็จ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าอนุโมทนายินดีด้วย แต่ว่าไม่ใช่ว่าทุกคนที่จะตั้งเป้าหมายแล้วจะเดินทางไปถึงเป้าหมายนั้นได้นะครับ เพราะว่าบางครั้งบางทีเนี่ยเป้าหมายที่เราตั้งไว้อาจจะสูงเกินไป อาจจะยากเกินไป หรืออาจจะไม่ใช่ทางของเราก็ได้ เพราะฉะนั้น ทิศทางที่เราตั้งเอาไว้นะครับ เราวาดเอาไว้ว่าเป็นทิศทาง ว่าเราจะเดินไปแบบนี้แบบนี้เป็นสเต็ปเป็นขั้นตอน แต่ว่าในเวลาที่เราเดินทางไปจริงๆแล้วนะครับ ในทางทฤษฎีคือมันใช่ ในทางความคิดมโนวาดภาพไว้เนี่ยมันใช่ แต่พอเดินไประยะหนึ่งแล้ว อาจจะไม่ใช่อย่างที่เราคิดก็ได้ หลายๆคนเคยตั้งเป้าหมายไว้นะครับ แล้วก็เดินไปไม่ถึงเป้าหมายผมเองคนหนึ่งแล้วนะครับ ที่ตั้งเป้าหมายอะไรไปแล้วก็เดินทางไปไม่ถึง ก็กลายเป็นว่าหลายๆคนมองเราว่าเป็นคนที่ไม่เอาไหนเลยนะครับ ไหนบอกว่าอยากจะทำอย่างนั้นอย่างนี้แล้วทำไมทำไมทำไม่ได้ ตั้งเป้าหมายว่าจะทำอย่างนั้นอย่างนี้ จะเดินไปสู่จุดนั้นจุดนี้ แล้วในที่สุดก็ทำไม่ได้นะครับ ก็ล้มเลิกกลางคัน ทีนี้เวลาที่เรามาพูดอย่างนี้นะเขาก็บอกว่าเออหาข้ออ้างหรือเปล่า จริงๆเราไม่ได้หาข้ออ้างอะไรนะครับ คือจริงๆแล้วก็คือคนเรามันไม่สามารถที่จะไปบังคับวิถีหรือว่าไปควบคุม ความสำเร็จหรือว่าควบคุมสถานการณ์ต่างๆ เหตุปัจจัยต่างๆที่มันเข้ามาแทรกแซงได้ในระหว่างทางนะครับ ทุกคนก็อยาก อยากสมมติเราตั้งเป้าหมายอย่างนี้นะครับ ทุกคนทุกคนก็อยากที่จะเดินเข้าไปสู่เป้าหมาย แล้วก็อยากที่จะประสบความสำเร็จทุกคนนะครับ แต่ว่าไม่ใช่ว่าทุกคนจะคิดอะไรแล้วมันจะได้แบบที่ที่ทำไว้นะครับ ถึงแม้ว่าจะใช้ความพยายามอย่างสุดความสามารถแล้วนะครับ หรือว่าพยายามที่จะเดินบุกบันบุกบัน แล้วก็ฝ่าฟันเข้าไป สุดท้ายแล้วมันก็ยังไม่ได้อยู่ดีนะครับ เพราะว่ามัน ทุกคนมันมีเหตุปัจจัยอะไรที่มันไม่เหมือนกันหรอก เพราะฉะนั้นถ้าจะให้ประสบความสำเร็จเหมือนกัน หรือว่าตั้งเป้าหมายในแบบเดียวกันแล้วก็สามารถเดินไปถึงได้เหมือนกัน คนรวยก็คงจะรวยเหมือนกันทุกคนนะครับ คนที่ประสบความสำเร็จในเรื่องของการงานก็คงจะประสบความสำเร็จในเรื่องของการงานอย่างที่ใจมุ่งหวังทุกคนนะครับ หรือว่าการเงินอยากจะร่ำจะรวยก็คงจะประสบความสำเร็จในเรื่องของการเงินเหมือนกันหมด หรือว่าประสบความสำเร็จในเรื่องของความรัก ประสบความสำเร็จในชีวิตครอบครัว หรือว่าประสบความสำเร็จในการใช้ชีวิตโดยภาพรวมทั้งหมด ก็คงจะเหมือนกันเนาะ